นี่คือมุมสูงของสถานีปฏิบัติการสัตวศาสตร์นาทวี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นสถานที่ปลูกปาล์มน้ำมันกว่าร้อยไร่ เป็นแปลงหญ้าเลี้ยงสัตว์ แปดสิบ ไร่ และเลี้ยงโคเนื้ออีกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลา แต่ปัญหาของที่แห่งนี้คือช่วงหน้าแล้งของทุกๆปี มักประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ เนื่องจากที่นี่เป็นพื้นที่ภูเขาผสมพื้นราบ ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติทำให้พืชหญ้าซึ่งเป็นแหล่งอาหารสัตว์แห้งตาย มีไม่เพียงพอต่อจำนวนโคที่เพิ่มขึ้นทุกปี
อย่างที่เห็นเลยครับคือว่าช่วงหน้าแล้งอาจจะเป็นช่วงที่น้ำไม่มีนะเพราะเมื่อก่อนสถานีของเรา ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติไม่ได้อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองแล้วก็พื้นที่จะเป็นพื้นที่ภูเขา ผสมกับที่ราบแต่ที่ราบก็ยังถือว่าเป็นที่ดอนนะครับ แล้วก็ช่วงหน้าแล้งก็คือมันจะทำให้หญ้าแห้งน้ำ น้ำไม่เพียงพอ จำนวนวัวเยอะแต่พื้นที่เราเท่าเดิม คือเมื่อก่อนนะ หน้าแล้งแต่ตอนวัวที่น้อยๆมันก็ไม่มีปัญหาแต่พอตอนนี้ วัวมันเยอะขึ้นเราก็เลยต้องจัดการให้ดีขึ้น เนื่องด้วยว่าภาคใต้นี้แหล่งอาหารมันจะแพงกว่าภาคอื่น ก็คือจะมาเน้นกับการจัดการแปลงพืชอาหารสัตว์เป็นหลักครับ
แต่ปัญหาดังกล่าวได้ถูกแก้ไขเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่ สิบหก สงขลา ได้ก่อสร้างโครงการอาคารอัดน้ำสถานีปฏิบัติการสัตวศาสตร์ พร้อมอาคารประกอบ ตำบลคลองทราย อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา นายอโนไทยสุวรรณพนังผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่ สิบหก สงขลาเล่าว่า จากปัญหาภัยแล้ง สำนักงานชลประทานที่ สิบหก สงขลาได้พิจารณาตรวจสอบสภาพภูมิประเทศ และตรวจสอบข้อมูลจากประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้ได้ข้อสรุปของแนวทางในการให้ความช่วยเหลือแก้ไขการขาดแคลนน้ำได้อย่างตรงจุด โดยดำเนินการขุดสระเก็บน้ำความจุ เจ็ดหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตร พร้อมสถานีสูบน้ำที่ใช้พลังงานสองระบบ คือพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ และพลังงานกระแสไฟฟ้า เพื่อควบคุมการสูบน้ำไปพักไว้ที่ถังเก็บน้ำขนาดความจุ หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรก่อนส่งต่อไปยังจุดกระจายน้ำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่นสวนปาล์ม แปลงปลูกหญ้า การเลี้ยงสัตว์ และใช้ในอาคารบ้านพักภายในสถานีปฏิบัติการสัตวศาสตร์นาทวี
เดิมทีเดียวมอ ที่นาทวีแห่งนี้นะครับ มีแหล่งน้ำแห่งเดียวคือ บ่อบาดาลซึ่งไม่เพียงพอเพราะว่าพื้นที่เขาทั้งหมดมีสามร้อยห้าสิบไร่ซึ่งดูแล้วไม่เพียงพอชลประทานก็มา ขุดสระเก็บน้ำตรงนี้นะครับซึ่งเก็บได้ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับ ที่นี่มันจะมีบ้านพักของเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็มีแปลงปลูกหญ้าครับ แล้วก็สวนปาล์มนะครับชลประทานเองก็ได้นอกจากขุดสระแล้วเราก็มีอาคารบังคับน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำมากไปล้นไปเราก็ระบายออกไปนะครับ แต่ถ้าน้ำน้อยเราก็ปิดกั้นไว้นะครับ นอกจากนี้เราเอาน้ำจากสระเอามาใช้โดยการสร้างสถานีสูบน้ำนะครับ มีใช้ ไฟฟ้ากระแสไฟฟ้านะครับ แล้วก็ แผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นสองระบบนะครับ แล้วก็สูบน้ำไปเก็บไว้ที่ถังข้างบนนะครับ และจากนั้นพอน้ำเต็มถังแล้วก็ปล่อยน้ำจากถังนี้ครับเข้าสู่ระบบส่งน้ำนะครับ ไปยังแปลงปลูกหญ้าไปตามอาคารต่างๆนะครับ ก็เรื่องน้ำนี่หมดปัญหาไปเลยนะครับ ได้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ ในเรื่องนะครับ เรื่องอุปโภคบริโภคบริเวณบ้านพักของเจ้าหน้าที่หรือนักศึกษา ก็หมดปัญหาไปเลยนะครับ
ซึ่งโครงการดังกล่าวดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้ช่วงหน้าฝนเมื่อปลายปี หกห้า สามารถกักเก็บน้ำเพื่อเป็นแหล่งต้นทุน รองรับหน้าแล้งของปีนี้ให้กับพื้นที่การเกษตร ภายในสถานีสัตวศาสตร์นาทวี ภาควิชาสัตวศาสตร์ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และเกษตรกรในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลคลองทราย อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ไว้ใช้อย่างเพียงพอ
เพราะว่าตั้งแต่ผมเข้ามามันก็เล้งมาแบบนี้ตลอดช่วงนี้จะหนัก เหมือนผม ก็ต้องไปเอาทางปาล์มมาให้วัวกิน ต้องตัดทางปาล์มมันทุกวันครับก็ขอขอบคุณกรมชลประทานมากๆครับที่มาช่วยเหลือ ก็คือจะได้เป็นแหล่งพัฒนาสายพันธุ์โคที่ดีให้กับ เกษตรกรได้มาดูงานให้ให้กับนักศึกษาได้มาศึกษาเรียนรู้ครับ ก็จะทำให้พื้นที่ แปลงพืชอาหารสัตว์มีคุณภาพมากขึ้น รองรับจำนวนโคได้มากขึ้นแล้วก็ ทำให้เป็นอาจจะทำให้เป็นแลนด์มาร์คของ อำเภอนาทวีก็ได้ครับ
โครงการอาคารอัดน้ำสถานีปฏิบัติการสัตวศาสตร์พร้อมอาคารประกอบ จึงเป็นส่วนสำคัญที่สร้างการเปลี่ยนแปลงและเกิดการพัฒนาในด้านต่างๆ โดยเฉพาะการจัดการแปลงพืชอาหารสัตว์ ด้วยความสามารถในการกระจายน้ำลงสู่แปลงหญ้าได้อย่างสะดวก พืชอาหารสัตว์มีความอุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้การเลี้ยงโคมีประสิทธิภาพ รองรับจำนวนโคได้มากขึ้น เกิดเป็นแหล่งพัฒนาสายพันธุ์โคเนื้อที่ได้คุณภาพอีกแห่งหนึ่งเพื่อใช้ในการวิจัยด้านสัตวศาสตร์และการเกษตร นักศึกษาและเกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้ อีกทั้งพื้นที่การเกษตรจะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี แก้ไขปัญหาข้อจำกัดในการขาดแคลนน้ำในระยะยาวได้อย่างแท้จริง อดุลเดชมาเสมถ่ายภาพ ฟาริดารอดกุบ ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา